เทศบาลนครหัวหินประชุมผู้นำชุมชนขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ
มอบนะคะปฏิทิน
วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องนเรศดำริ สำนักงานเทศบาลนครหัวหิน นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุมผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลนครหัวหินครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนางสาวณัฐวรรณมิตรดี เลขานุการนายกเทศมนตรี นายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการชุมชน สี่สิบสอง ชุมชน พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นางสาวไพลินกองพันกล่าวว่า การประชุมผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลนครหัวหินครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานและวางแนวทางการพัฒนาพื้นที่ร่วมกับภาคประชาชน ในประเด็นสำคัญต่างๆ อาทิการติดตามความคืบหน้าการดำเนินการแก้ปัญหาให้กับชุมชนสะพานขี้เหล็ก ที่มีการจอดรถกีดขวางการจราจร บริเวณถนนเลียบคลองด้านข้างร้านสะดวกซื้อซอยหัวหิน เก้าสิบสี่ การเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนทดแทนตำแหน่งที่ว่างลงใน สาม ชุมชน แจ้งการเปลี่ยนแปลงแนวเขตชุมชนจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ชุมชนวัดเขาหินเทิน ชุมชนหนองแก และชุมชนหัวนา เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และการดูแลที่ทั่วถึง นอกจากนี้ทางกองสวัสดิการและสังคมยังแจ้งให้ผู้เข้าประชุมทราบว่าจะมีการจัดโครงการอบรมสัมมนาและทัศนศึกษาดูงาน สำหรับคณะกรรมการชุมชนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ผู้นำชุมชนได้ความรู้ นำมาปรับใช้กับคนในชุมชน แจ้งประชาสัมพันธ์โครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากทางกองสาธารณสุข การสำรวจความต้องการเกี่ยวกับเส้นทางการทำความสะอาด เพื่อเตรียมแผนการจ้างเหมาเอกชนเข้ามาดำเนินการในอนาคต ให้ครอบคลุมทุกจุดสำคัญในเขตเทศบาล และทางกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ ได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ช่องทางการรับเรื่องร้องทุกข์ผ่านแพลตฟอร์ม ช่วยกันดุ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้แจ้งปัญหาข้อร้องเรียนปัญหาต่างๆได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น